ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
มีแต่นางงามเลยนะเนี่ย แต่นางงามเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ติดก็ได้ กว่าจะถึงเราเนี่ยไม่มี ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ที่มาร่วมทำบุญทำกุศลปีนี้ คุณโยมโกแอนกับคุณโยมวิรับเป็นประธานทอดผ้ากฐินนะ นะ อันนี้รับเป็นประธานร่วมสา ธุก็มีคณะญาติโยมที่เดินทางมาจากเนเธอร์แลนด์ สา ธุ
ได้สานสัมพันธ์ สัมพันธ์ ระหว่างประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเรามาจากเนเธอร์แลนด์ มาสร้างสัมพันธ์กับ ญาติโยมชาวไทยของเราที่อยู่ใน Germany ซึ่ง กิจกรรมแบบนี้ถ้า เราไม่สร้างสัมพันธ์ไม่สร้างไมตรี น้อยที่จะได้มา พบปะกัน ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งได้เจอกันบ่อยๆ เนี่ยก็ จะเป็นความเกื้อกูลและความคุ้นเคย ความคุ้นเคยนี้ท่านบอกว่า ดีกว่า ญาติอีกบางที เขาบอกว่าอะไรบอกว่า ต่อให้เป็นญาติ ที่เป็นสืบเชื้อสายโลหิต แต่ว่า ไม่เคยเกื้อกูลกันเลย ก็ยังไม่นับว่าเป็นญาติโดยที่แท้จริง แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเรา มีความคุ้นเคยช่วยเหลือเกื้อกูลใคร แล้วเขาก็เกื้อกูลเรามีความผูกพันญาติสนิทมิตรสหายถึงแม้จะไม่ใช่ญาติสายเลือด ท่านบอกว่า ก็ยังนับว่าเป็น ญาติที่ยิ่งกว่าญาติทั่วไป เพราะอะไรเพราะว่า เรา มีการรู้จักมักคุ้น มีการเกื้อกูลอนุกูลอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฉะนั้นจึง มีความหมายมากกว่าญาติที่ ไม่ได้มีความเกื้อกูลกัน